ในการพัฒนาวัดของวัดไก่เตี้ยนั้น ซึ่งทางวัดมีโครงการที่จะสร้างพระมหาเจดีย์ใหญ่ ในพระมหาเจดีย์ใหญ่นั้นมีทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกัน ชั้นล่างสุดก็เป็นที่สำหรับอาคารอเนกประสงค์ใช้งานได้หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นทำบุญกฐินพระป่าหรือว่ากิจกรรมต่างๆ ส่วนชั้นที่สองจะเป็นห้องเรียน ห้องเรียนห้องประชุมสำหรับพระภิกษุสามเณรในการศึกษาศึกษาพระบาลีก็ดีนักธรรมก็ดี ส่วนชั้นที่สามนั้นจะเป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งวัดไก่เตี้ยนี้มีคัมภีร์ใบลานอายุ สี่ร้อย กว่าปี ซึ่งทางกรมศิลปากรได้มาจัดเป็นหมวดเป็นผูกไว้ทั้งหมด ห้าสิบ ผูก ซึ่งชั้นที่สามนี้จะเป็นที่ประดิษฐานคัมภีร์ใบลานและจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ ส่วนชั้นยอดสุดนั้นจะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งที่วัดมีพระธาตุประจำวัดอยู่ทั้งหมด สามร้อย กว่าปีแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าไม่มีที่เก็บรักษา อาตมาภาพเองก็เล็งเห็นความสำคัญว่าในอาคารหลังนี้จะใช้ประโยชน์ได้หลายๆอย่างด้วยกัน ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้ซึ่งสร้างขึ้นในปีมหามงคลที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงมีพระชนมายุ เจ็ดสิบสอง พรรษา ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองให้กับพระองค์ท่าน และเป็นการเสริมบารมีให้กับวัด เพราะว่าวัดนี้สิ่งปลูกสร้างอะไรใหญ่ว่าไม่มีเลย และต้องการจะทำให้เป็นสิ่งที่สักการะบูชา และเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร ขอเจริญพร